บ้านา สร้าง unit เกิน100 food โดยไม่ใช้สูตรทำได้ไง คลิปนี้มีคำตอบ โอเค วันนี้กลับมากับ TheJ In Medieval อีกครั้งหลังจากหายไปนานต้องขอโทษด้วยจริงๆ เพราะว่าผมรู้สึก ท้อแท้เล็กน้อย แล้วก็งานเยอะมากๆช่วงหลัง แล้วก็แบบไม่มีเวลาทำเลย แล้วพอมาดูก็แบบ เรียกว่าอะไร วิวตกหนักมากก็เศร้ามากๆเนาะถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปหลังๆที่ออกมาเนี่ยคือ วิวแห้งเหือดเหลือเกิน แต่ก็เอาไม่เป็นไร ถือว่ายังพอมีคนดูบ้างผมก็ทำออกมาต่อไป จนกว่ามันจะไม่มีใครดูเลยเนาะ ถ้า ใครชอบเนื้อหา Warcraft หรือเกมวางแผนเนี่ยก็กด sub ไว้ได้เลยเนาะเรายังไม่หายไปไหนแน่นอน โอเค มาวันนี้หลังจากที่ผมทำคลิป Warcraft ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปแบบชิลๆมานาน อาจจะเล่นนู่นนี่นั่น หรือเป็นแบบ FC เนี่ย เรากลับมาและกับสาระดีๆ กับ TheJ In Medieval อีกครั้งเป็นช่วงสาระดีๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะมีคลิปสอนเล่นเยอะเนาะอันนี้เรากลับมากับเนื้อหาที่ว่าทำยังไงให้ ได้ unit เกิน100 food เพราะว่า food นี่มันจะตันแค่100ถูกไหมไม่ว่าเราจะสร้างบ้านเพิ่มหรือทำยังไงมันจะตันแค่นั้น วิธีที่ผมเคยสอนสนุกสนุกเมื่อก่อนก็คือการใช้สูตร แต่ว่าใช้สูตรเนี่ยมันก็ใช้ได้กับแค่เราเองเนาะแล้ว มันก็เป็นสูตรอะมันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะพอมันเป็นสูตร ตอนแรกๆอาจจะตลกดีแบบโอ้สร้าง unit ได้เป็นร้อยเป็นพัน แต่ แป๊บเดียวมัน ก็ไม่หนุกแล้วถูกไหมเพราะมันเป็นสูตร แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นวิธีที่ไม่ใช้สูตรเลยแล้วใช้ได้จริงใน โหมด multiplayer ด้วย ก็คือใช้กับคนอื่นได้ด้วย เพราะใช้สูตรเนี่ยเราเล่นได้กับแค่คนเดียวใช่ไหม ถ้าใครสนใจก็ติดตามกันได้เลยในคลิปแต่ ก่อนหน้านั้นอย่าลืมกด sub ให้ผมหน่อยนะครับ กดแล้วใช่ไหม ไปดูกันเลย โอเคครับ เปิดมาอันแรกทุกคนคิดว่าน่าจะพอเดาได้กันได้แล้วเนาะก็คือเป็น skill combo ชุบของ Paladin นั่นเอง skill นี้ทำอะไรได้ก็ตามชื่อเลยเนาะมันเป็น skill ชุบ unit 6 ตัวที่ตายแล้วฟื้นกลับขึ้นมาใหม่ แต่ปกติเราอาจจะไม่ทันสังเกตว่าตอนชุบเนี่ยมันเกิดอะไรกับอาหารเราบ้าง เพราะงั้นวันนี้เราจะมาทำให้ดูเลย เป็นหนึ่งใน trick ที่ทำให้ unit เกินขึ้นไปได้ ทุกคนน่าจะพอเดาได้เลยเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ไม่เป็นไรเผื่อใครที่ยังเดาไม่ออกผมจะลองทำให้ดู ทุกคนบางคนอาจจะงงว่าที่ทำอะไรอยู่ สิ่งที่ทำคือ ผมเพิ่งนึกได้ว่ามันไม่มีซากให้ชุบ เพราะงั้นเราอาจจะต้องการผู้เสียสละบ้างเล็กน้อยในตอนนี้ ซึ่งมันเป็นภาพที่น่าเศร้ามากเห็นประชาชนสู้กันเอง เศร้าเหลือเกิน <laughs> อ่ะโอเค อันนี้แล้วกันหน่อยหนึ่ง ปึ๊บฮึบฮึบฮึบ หวังว่าจะไม่มีใครมาผสมโรงนะ มันจะน่ารำคาญมาก โอเค ตอนนี้จาก100เนี่ย เราก็ตายไปแล้ว สมมติว่า unit เราไปจาก100เต็มใช่ไหมเราจะสร้างก็สร้างไม่ได้ถูกไหมแต่ตอนนี้ unit เรา ตายแล้วจะสร้างก็สร้างได้แล้วแต่ประเด็นก็คือระหว่างที่เราสร้างเนี่ยเราไปกดสร้างใช่ไหม สร้าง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 จนมันเต็มเนี่ย ถ้าเรากดชุบปิ้ง อ้าว เกิดอะไรขึ้นกลายเป็นว่าทหารที่เราตายไปเมื่อกี้เนี่ยมันก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับ unit ที่เราสร้างด้วยโอเค unit เราอาจจะไม่ได้สร้างเร็วขนาดนั้นหรอกแต่ว่าพอดีผมกดสูตรไว้ทุกคนจะได้ไม่ต้องรอนานเนาะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าระหว่างที่เมื่อกี้เผื่อใครดูไม่ทันผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อกี้นี้พอ unit เราเนี่ยไม่ครบ100แล้วใช่ไหม แต่เรารู้ว่า มันเคย100มาก่อนเนี่ย พอมันจาก101ก็คือมีทหารม้าเต็มตกลงไปเหลือ80เนี่ยผมก็ไปกดสร้าง unit อะไรก็ได้ในนี้ผมก็สร้างกิฟฟอนเนาะสร้างกิฟฟอนมาจนมันเต็ม100เหมือนเดิมแต่ระหว่างที่มันสร้างอยู่เนี่ยเมื่อกี้มันอาจจะใช้สูตรเลยเกิดขึ้นเร็วนิดนึงระหว่างที่มันสร้างอยู่เนี่ยทุกคนก็ไปกดชุบทหารที่ตายแล้วขึ้นมาถ้าใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวย้อนกลับไปดูก็ได้ แปลว่าทหารมันก็จะถูกสร้างขึ้นมาด้วยพร้อมๆกับทหารที่ถูกชุบทุกคนก็จะรวมพลังสามัคคีกลับขึ้นมาใหม่กันหมดและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นว้าวซ่าเราก็จะได้ อาหารที่เกินขึ้นมากลายเป็น120คนนั่นเองทะดา อันนี้ก็จะเกินมากเกินน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ทหารที่เราสร้างเพิ่มขึ้นมานะว่าเราสร้างค้างไว้เยอะขนาดไหนถ้าอยากให้มันเยอะมากๆเราก็ไปสร้างมันก็เป็น trick เนาะเป็น เราก็ไปสร้างไอ้ building เนี่ยเยอะมากๆสมมติว่าเราสร้างค้างไว้แบบ10ที่เลยมันก็จะมา10ตัวเลยถ้ามันตัวละ4ก็จะเกินมา40เลย นี่ผมสร้างแค่5ตัวมันก็เลยเกินมาตัวละ4ก็20เนาะ อันนี้เป็น trick แรกๆแต่อันนี้เป็นแบบ เวอร์ชัน basic เดี๋ยว ถ้าใคร อยากดู trick ที่ซับซ้อนกว่านี้รอติดตามอันต่อไปเลย trick ต่อมาเป็น trick ที่ไม่ได้ยากไปกว่าอันแรกเลยเผลอๆง่ายกว่าอันแรกด้วยซ้ำแต่มันมีเขาเรียกว่าอะไร condition พิเศษที่จะใช้ก็คือเราจำเป็นต้องใช้ตัว Dark Ranger นั่นเองซึ่งสิ่งที่ผมบอกว่ามันยากก็เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะสร้าง Dark Ranger ขึ้นมาได้เองจากการเลือกเผ่าเหมือนเราเลือกเล่นเป็นมนุษย์แล้วเราก็สร้าง Paladin ได้ทันทีถูกไหมแค่เลือกเป็นมนุษย์ แต่จะเลือกสร้าง Dark Ranger ได้เนี่ยเราจะต้องเล่นด่านที่มันมีบ้านแดงหรือ Tavern นะเพราะงั้นถ้าสมมุติเราไม่ได้เป็นคนเลือกด่านเนี่ยเราอาจจะใช้ trick นี้ไม่ได้แต่ถ้าเรามีโอกาสนี้เข้ามาแล้วได้ด่านที่มีบ้านแดงมาแล้วก็ไม่แน่ก็ลองไปเล่นข้อดีก็คือมันไม่ต้องเล่นเป็นเผ่าไหนก็ได้ทุกคนมาสร้างได้หมดเนาะ trick นี้ถ้าใครเคยเล่น Dark Ranger แล้วน่าจะเดาได้แน่นอนว่ามันคืออะไรก็คือ skill ulti ของ Dark Ranger เนี่ยมันก็คือ Charm Charm คือ skill อะไร skill คือการถ้าใครเคยเล่น Age of Empires จะนึกออกเลยมันคือการ charm ของพระก็วิ่งเข้าไปโทโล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 แล้ว unit มันก็กลายเป็นของเราทันทีอ้าวแล้วไอ้ skill เนี้ยมันจะทำให้ unit กลายเป็นของเราได้ยังไงล่ะก็ง่ายๆเลยสมมติว่า unit เราเต็ม100แล้วใช่ไหมเราก็จะสร้างไม่ได้แล้วถูกไหม เราก็แค่วิ่ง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  กระดุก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  ตูโอ้ว้าวใครตีกันอยู่แถวนี้ไอ้อันนี้แน่ใช้ skill ใส่ไม่ได้ แล้วแค่วิ่งวิ่งเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็ไปกด skill ใส่หนึ่งตัว ปิ้ง แล้วม้าตัวนี้ก็กลายเป็นของเราเลยเห็นไหมเราก็วิ่งกลับมาพร้อมกันโอ้โหวิ่งกันไฟลุกเลยกลับมากันอย่างง่ายดายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราได้ม้าฟรีมาหนึ่งตัวอาจจะดูไม่แน่ตื่นเต้นถ้าเราใช้ใน เขาเรียกว่าอะไรช่วงเวลาปกติแต่ถ้าเราใช้ตอนที่ทหารเราครบ100เนี่ยแปลว่าเราได้ unit เกินมา4เลยนะ แล้วข้อดีของอันนี้อีกอันหนึ่งที่ต่างจากอันแรกก็คืออันแรกเนี่ยเราต้องสร้าง building เยอะๆถึงแม้มันถึงจะเกินเยอะๆแต่อันเนี้ยเราไม่ต้องสร้างอะไรเลยเราแค่รอ skill cooldown แล้วเราก็เดินกลับเข้าไป <laughs> ทำอีกครั้งหนึ่งซึ่ง skill เนี่ยมัน cooldown แป๊บเดียวเอง มาอีกแล้วออนี่ฮีโร่ไปเลย <laughs> จะไปกด charm ฮีโร่แล้ว ถ้าเราอยากให้มันเร็วเราก็แค่ไปขโมย unit ที่มัน ใช้ food เยอะหน่อยซึ่งตรงนี้มันโอ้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 มันจะยำกันเละเทะเราขอมุมดีๆกว่านี้หน่อยตัวนี้ ทาดามันก็มาเป็นของเราเลยแล้วเราก็หนีกลับมาแบบเนียนๆอ่ะ unit เราขึ้นมาเป็น106และ สุดปัง เนี่ยใครตามเข้ามาเรียบร้อยล่วง น่าเห็นไหมทีนี้สิ่งที่เราทำก็แค่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าคนที่เริ่มทำหรือว่าใครเคยเล่น Dark Ranger แต่ว่าไม่ได้ใช้ skill นี้เอ้ยไม่ได้ใช้เพื่อ trick นี้ก็ได้เราจะพบปัญหาปัญหาหนึ่งก็คืออย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยเราวิ่งเข้าไปนะ ต่อให้เราวิ่งไปพร้อมกับทหารเราก็จะเจอดงผู้ร้ายถูกไหมเราไม่เจอมันตัวเดียวหรอก มันมีโอกาสเยอะมากที่ เรียกว่าอะไร unit ที่เรา charm มาเนี่ยมันจะ desmole ไปในเกือบจะทันทีนอกจากว่าเรา charm unit ที่มันแบบถึกมากๆเนาะเพราะงั้นผมจะเสนอวิธีพิเศษซึ่งอันนี้คิดว่าคนอาจจะรู้ไม่เยอะ แต่ให้รู้เยอะแล้วก็ถือว่า ให้ผมได้แบ่งปันแล้วกันเนาะ <laughs> ให้คนที่ไม่รู้ โอเค วิธีนั้นก็คือ ต้องย้อนกลับไปดู คลิปเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างๆก็คือคลิปการใช้ item มันจะมี combo อยู่อันหนึ่งก็คือ ถ้าใครไม่รู้ว่า item ไหนใช้ยังไงเนาะลองกลับไปดูคลิปนั้นผมแปะไว้ทางขวานี้แล้วเลย ก็ item นั้นก็คือ Staff of Sanctuary ซึ่งแต่ละเผ่าเนี้ยจะชื่อไม่เหมือนกันแต่มีความสามารถคล้ายๆกันของมนุษย์เนี่ยมันจะใช้เพื่อส่ง skill เอ้ยส่ง unit ที่มีเลเวลเยอะสุดที่เราเอ้ยส่ง งงส่ง unit ไปหา town hall ที่เลเวลเยอะที่สุดซึ่ง เอ้าทำไมไม่เดิน แปลว่าอะไรแปลว่าเดี๋ยวทำให้ดูเลยใครหลายๆคนน่าจะพอนึกภาพออกแล้วเนาะแต่เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันจะเกิดขึ้นเกิดยังไงขึ้นมาบ้านนี้บ้าง เดี๋ยวจะหาว่าขี้โกงมีของกกอยู่เห็นแล้วมันเขี้ยวเก็บก็ได้ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าทำไมใช้แต่กับสีม่วงมาดู สิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็ไป charm เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่แทนที่เราจะปล่อยให้ unit มันตายเฉาไปเนี่ยโอ้โหบ้านร้างเหรอ ไม่มีใครเลยทุกคนออกไปรบหมดเลยเหรอ ทำไมมันเศร้าขนาดนั้นล่ะ โอ้โหไม่เหลือใครเลย นี่ สมมติว่ามันมี unit ตัวอื่นก็ได้แล้วมันวิ่งมาเป็นขโยงโอ้มันวิ่งมาเป็นขโยงแล้ว เอาตรงไหนดีตรงไหนดีแถวนี้แล้วกันแถวนี้มี unit ไหม นี่สมมติว่าเราอยากเอาตัวนี้ แล้วแต่ถ้าเรา charm นี่มันอาจจะถูกยิงถูกไหมถึงสมมติว่า นี่เลยชัดเลยสมมติว่าเรา charm หนึ่งตัวเนี่ยมันอาจจะถูกยิงตายได้เราเลยกด charm ปิ้งมันเป็นพวกเราแล้วเรากด skill นี้ต่อส่งมันกลับบ้านไปเลย ส่วนฮีโร่เราหนีได้อยู่แล้วเนาะเราก็หนีสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเมื่อกี้อาจจะเกิดขึ้นเร็วมากไม่รู้คนดูทันไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เรา charm unit เป็นของเราแล้วถูกไหมแต่เรากลัวมันจะตายสมมติว่าฝั่งมันมีเยอะมาก เมื่อกี้มันไม่เยอะนะแต่สมมติว่ามันมีเยอะมากเนี่ยมันอาจจะตายเราก็เลยกด skill นี้เพื่อส่งมันบินกลับบ้านไปแบบวุฟทันทีแบบ Star Trek Beam me up boom แล้วมันก็กลับมาบ้านเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราก็ได้ unit ปลอดภัยเลือดเต็มกลับมายืนสบายๆอยู่ที่บ้านซึ่งถ้าฮีโร่เราไม่ตายเนี่ย มันก็ ถือว่าประสบความสำเร็จถูกไหม unit เราก็เพิ่มมาอีกหนึ่ง ตัวแต่เพิ่มอาหารมากน้อยเนี่ยก็แล้วแต่เนาะ เอ้า นางนี่กำลังจะ charm เราก็ได้เนี่ยขึ้นมาเป็น109แล้วถูกไหม ทีนี้เปรียบเทียบกับวิธีแรกมันก็ช้ากว่าเนาะแต่ว่ามันทำไปได้เรื่อยๆไงถ้า unit เราไม่ตายเราก็เก็บเล็กผสมน้อยเหมาะกับคนที่ค่อยๆออม unit <laughs> เหมือนลงทุนเหมือนออมหุ้นอันนี้เป็นออม unit แทนอันนี้เป็น trick เล็กๆแล้วเราก็ทำได้แบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่ง ทั้งสองอันเนี้ยทั้ง skill นี้ทั้ง item อันนี้มัน cooldown เร็วมากเราสามารถไป <laughs> โดย unit ใครมาก็ได้รัวๆแล้วถ้าเราไปขโมย unit แบบตัวแพงๆอย่างเช่นมังกร Frost Wyrm ของ Undead เนี่ยมันจะขึ้นเร็วมากเลยนี่เป็นก็ trick อีก trick หนึ่งเนาะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดู trick ต่อไปกันเลย โอเคฮะเรามาเริ่มกันวิธีนี้นะครับวิธีนี้ใช้ได้กับแค่ของ Night Elf เท่านั้นนะเท่าที่ผมนึกออกแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากทีเดียวตอนเจอผมก็จำไม่ได้นะว่าผมทำอะไรแต่คิดว่าไม่น่าจะตั้งใจเล่นน่าจะตั้งใจเกลียนๆโอเควิธีนี้ก็คือจากที่เราเห็นนะตอนนี้เราเต็มแล้วใช่ไหมซึ่งถ้าเรากดสร้างเนี่ยก็เหมือนครั้งทุกๆครั้งเนาะ มันก็จะสร้างไม่ได้ใช่ไหม trick ก็คือเราให้เอาตัว wisp เนี่ยตัวคนงานเนี่ยนะไปสร้าง building อะไรก็ได้อะสมมติสร้าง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 เลยนะสร้าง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  มันก็จะไปสร้างใช่ไหม แต่ถ้าใครเล่น Night Elf เยอะๆเนี่ยจะรู้ว่า Building บาง Building เนี่ย เวลาเอา Wisp ไปสร้างเนี่ย มันจะกินตัวเข้าไปเลย อย่างเช่น ก็คือทุก Building ที่มันเป็นต้นไม้เนาะ อย่างพวกเนี้ยไม่ พวกที่เป็นหินหินเนี่ยไม่เป็นไร แต่พวกที่เป็นต้นไม้แบบเนี้ยกินตัวเข้าไปเลย กินตัวเข้าไปเลยแปลว่าอะไร ไอ unit ของเราเนี่ยจะหายไปเลยหลังจากสร้างเสร็จถูกไหม เพราะงั้น แปลว่าถ้ามันหายไปเนี่ยพื้นที่ไม่ต้องหายไปใช่ไหม ตอนนี้ถ้าเรามาดูตอนแรกมัน 99 เนาะ ตอนนี้ลดลงเหลือ 84 แล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือระหว่างนี้เราก็ไปสร้าง unit ที่เราอยากสร้าง อย่างเช่นเรากดสร้าง Chimera เลยเนาะ เมื่อกี้มันไม่เต็มใช่ไหมแต่ตอนนี้เอ้ยเมื่อกี้มันเต็มแต่ตอนนี้มันไม่เต็มใช่ป่ะ เราก็เลยสร้างได้ใช่ไหมมันก็สร้างปกติ แต่ทีนี้เนี่ยระหว่างที่เราสร้างเนี่ย เราก็ไปกด cancel
Our warriors have engaged the enemy.
cancel cancel กลายเป็นว่าพอ cancel เราก็ได้ตัว unit คืนมาเห็นไหมได้ตัว unit ที่สร้างขึ้นมา แต่ ถ้าเรากลับมาดูเนี่ย ตรงตัวพวกนี้มันก็ยังสร้างอยู่ สุดปังเฟี้ยว เฟี้ยวมาก
Our warriors have engaged the enemy.
เพราะงั้นอันนี้เนี่ยโอ้ยเลิ กบุกสักทีเอาเราไปบุกมันเนี่ย <laughs> เพราะงั้นอันนี้เนี่ย อันนี้ผมทำให้ดูแค่เรียกว่าอะไร3 building เองเนาะมันออกมาได้เกิน 14 ตัว อย่าลืมว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้เยอะเป็นร้อยเป็นพันทะลุออกไปเท่าสูตรหรอกเนาะ แต่ว่าอันนี้มันคือใช้ได้จริงๆไงมันไม่ได้ใช้สูตร เพราะงั้น trick นี้ก็สำหรับคนเล่น Night Elf ก็อย่าลืมเอาไปใช้เนาะบางคนอาจจะมีประเด็นว่าใครมันจะไปสร้างไอตัวสร้างที่สร้าง Chimera 3อันเปลืองที่จะตาย แต่มันไม่จำเป็นต้องใช้เนาะแทนที่เราจะสร้างอันเนี้ยระหว่างที่ไอพวกนี้มันสร้างบ้านอยู่แล้วเรามีที่เนี่ยเราก็ไปสร้าง building เอ้ยสร้างจาก building ไหนก็ได้เนี่ยจะเป็น unit อะไรก็ได้เนาะถ้าเรา get concept ทวนให้ฟัง concept ก็คือ อันแรกสร้างอันนี้ถูกไหมถ้าเอา unit คนงานไปสร้างคนมันก็จะลดใช่ไหมจาก เมื่อกี้101เหลือ99แล้วกันสมมติในเคสปกตินะเพราะถ้าอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้มันต้องสร้างถอยไปเยอะมาก พอลดจาก101เหลือ99ปุ๊บเราก็ลดไปเรื่อยๆนั่นแหละลดไปให้มันพอที่จะสร้าง unit ได้พอสร้าง unit ได้ปุ๊บเราก็มากดสร้างพอกดสร้างเสร็จปุ๊บเราก็มากด cancel ไอ้ building ที่เราสร้างตอนแรก ทีนี้เราก็จะได้ unit เกินมาฟรีๆแล้ววิธีนี้ก็ใช้ได้ไม่ยากเย็นเลยแต่ซับซ้อนนิดนึงนะผมไม่รู้พูดเร็วเกินไปแล้วเนาะไม่ได้อัดนานก็ ย้อนดูแล้วกันคลิปนี้อาจจะวิธีนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงโอเคฮะมาถึง trick ต่อไปเปิดมามีคนแพ้เลยเกิดอะไรขึ้น <laughs> โอเคมากับ trick ต่อไป trick นี้จะมีความซับซ้อนมากขึ้นเล็กน้อยอ้าวทำไม unit เราตายไป2ล่ะสร้างขึ้นมาให้มัน เต็มสมมุติว่ามันครบ100แล้วกันระหว่างนี้ผมเล่าไปก่อนเปิดมาเป็น Undead ไม่แน่ว่ามีคนนึกออกไหมแต่ถ้าเซียน Undead นึกออกแน่นอนซึ่งก็คือ trick ทาดา Banshee นั่นเองผมเตรียมไว้2กอง Banshee ก็คือหลายๆคนน่าจะพอรู้แล้วนะ เพราะว่าผมเคยเล่น คลิปหนึ่งเป็นเริ่มด้วย Undead แต่จบมาดันมี4เผ่าทำได้ยังไงลองเข้าไปดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านขวาคือสนุกมากเล่นเป็น Undead แต่เล่นไปเล่นมาดันเล่นได้ทั้ง4เผ่าพร้อมๆกันโดยไม่ใช้สูตรด้วย เฉลยก็ไปดูในนั้นโอ้ไม่ไม่ไม่ อย่าเพิ่งอธิบายอยู่ โถ Banshee ตายเลย โอเคขอจัดการปัญหาเฉพาะหน้าเล็กน้อย โอเค อ่ะเอาเป็นว่าคลิปนั้นสนุกมากใครยังไม่ดูไปตามดูได้เลย แต่ถ้าดูคลิปนี้จนจบแล้วเนี่ยอาจจะนึกออกว่าผมทำอะไรในคลิปนั้นบ้างถึงได้เล่นสี่เผ่าได้โอเคกลับมาที่ trick ใน คลิปนี้ <laughs> คลิปนั้นงงไปหมดกลับมาที่ trick ในคลิปนี้เนาะ trick ในคลิปนี้คือ ปกติเนี่ย Banshee เนี่ยถ้าเราอัพ skill ของ Banshee จนเต็มนะโดยการมันจะมี skill ให้อัพตรงนี้เนาะเผื่อใครไม่รู้พออัพจนเต็มแล้วเนี่ยเราจะปลดล็อก skill มาครบทั้ง3อันเนาะซึ่ง skill ที่4เอ้ยพูดผิด skill สุดท้าย skill possession เนี่ยตามชื่อเลยทำให้เราได้กลายเป็นเจ้าของอันนี้หลักการเดียวกับ skill charm ของ Dark Ranger เลยก็คือทำให้เรายึด unit มาได้มันจะมี skill หลาย skill ใน Warcraft เนอะที่เฮ้ย โว้ ตายปะ ที่ ยืม unit มาแป๊บหนึ่งหรืออะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คืนไปแต่ว่าจะมี charm กับ possession เนี่ยที่สามารถขโมย unit มาได้เลยแบบตลอดกาล เพราะงั้นในคลิปนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือ แทนที่เราจะขโมย unit เฉยๆเนี่ยเราจะไปขโมย unit ตอนที่ มี100เต็มมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเดาได้มันก็จะทะลุเกินขึ้นไปนั่นเองแต่เดี๋ยวไปทำให้เห็นภาพ โอเคระหว่างนี้เราปิดสูตรดีกว่านะเพื่อความสมจริงวิธีที่ทำให้เราขโมย unit ได้รัวๆโดยที่ ลดความเสี่ยงในการตายของ Banshee เพราะถ้าใครเคยเล่นสาย Banshee เนี่ยจะรู้ว่า Banshee มันอ่อนปวกเปียกมากเดินไปมันจะอะไรก็เลยก็เดสมอลหลีไปแล้ว มันก็จะกระลองงองแงงนิดหนึ่งเนาะ เพราะงั้น เราก็อาจจะมีตัวไปแท้งนิดหน่อยเสร็จแล้วเราก็เอา Banshee เนี่ยวิ่งเข้าไปแต่ไม่ใช่วิ่งเข้าไปเฉยๆเราจะต้องเล็ง unit ที่ เราอยากได้ไว้แล้วแล้วเราก็เข้าไปกด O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  ที่
You
skill นะไม่ใช่อย่างอื่น
What does the shadow will?
<laughs> อ้าวตรงนี้เกลี้ยงหมดเลยไปด้านล่างแล้วกัน เราก็จะแบบนี้
Have I been
เอาทหาร ดันเข้าไป เสร็จปุ๊บแก๊งบัญชี นักบัญชี เราจะเดินตามมาข้างหลัง นี่เราเห็น unit แล้วใช่ไหมเล็งเป้าเลยเล็งเป้าเลยนะทุกคนเล็งเป้าเลยดูว่าจะได้ตัวไหนอ้อบุกเข้ามาแล้วเพราะงั้นเราเข้าไปกดกดโอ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  จึงชึงชึงกดโอกดโอเพราะมันจะใช้เวลานิดนึงเห็นไหม กดโอมันจะใช้เวลาแบบค้างนิดนึงเนี่ยค้างค้างวูบแล้วถึงจะ เฮ้ย ฮึบเบบมเข้าไปได้ กดโอกดโอคนงานเราก็ไม่เว้นกดโอกดโอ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  ถ้า unit ที่ถูกเล็งไว้แล้วเนี่ยจะมีขาวๆขึ้นที่หัวโอโอกดโอ กดโอ กดโอ ประเด็นก็คือ มันยากกว่า trick อื่นเพราะว่าระหว่างนี้ทหารเราจะตายไปด้วยทำให้มันไม่เกิน100 trick นี้ก็เลยยากนิดนึงเนาะ โอ้ผมรู้สึก fail ไม่สำเร็จ จึง96แล้วรอดูมันสร้างอะไรมาเพิ่ม
Do you require aid?
ไอ้นี่น่าจะ immune ตัว immune ก็จะใช้ skill ไม่ได้เนาะ
What must I do?
แล้วก็ใช้กับตัวที่บินไม่ได้ด้วย อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้ถ้าเราทำสำเร็จตอนที่ เรามีเกิน100เนี่ยมันก็จะทะลุเกิน100ขึ้นไปเลย แต่เผอิญว่า <laughs> ผมทำไม่สำเร็จในคลิปนี้ 96 97 96 97 วิ่งอยู่แค่นี้ขึ้นขึ้นลงลง โอ้โหแถมมีฮีโร่มาอีกไอตัวนี้ฉันต้องเอาให้ได้ อย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามัน เอาทหารไปเก็บไว้ ระหว่างนี้เราก็สร้าง unit ออกมาไว้เลยก็ได้ สิ่งที่เราต้องสร้างก็คือแน่นอนเราสร้าง Banshee เพิ่มขึ้นอีก และเราก็ไปขโมยนี่ตัวนี้ต้องทำให้ได้ เฮ้ยเฮ้ย ตัวนู้น ยึดไอ้มันวิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ยโอ้วิ่งเร็วเหลือเกินฮึบ ฮึบ นี่ไงทุกคนได้แล้วเกินมา102โอ้โหยากมากเหลือ100เดียว <laughs> จากเมื่อกี้นี้ ที่จากหลายๆวิธีเมื่อกี้นี้ที่พยายามอ๋อรู้แล้วนี่ไงเรากำลังโดนบุกจากด้านหลังนี่เอง ไม่ไหวแล้วเอาสูตรไปกินซะพวกเวร ทำลาย ความฝันวัยเด็ก <laughs> นี่แน่นี่แน่นี่แน่ แต่ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนทริคนี้มันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าผมส่วนหนึ่งคือ Banshee มันนิ่มแต่อีกส่วนหนึ่งคือผมไม่ได้เตรียมทหารอะไรมาเลยคือถ้าทุกคนดูเนี่ยผมเตรียมแค่Necromancer ซึ่งโอ้โหมันถึกมากเลยโดนตี2ทีตายแล้วเพราะงั้นโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เอาทหารนุ่มนิ่มขนาดนั้นไปเนาะเราก็อาจจะมียักษ์มีหลายตัวมีฮีโร่อะไรเงี้ยมันก็จะถึกขึ้นถูกไหม แล้วเราค่อยๆเอา Banshee เนี่ยไปสิงได้แต่ Banshee เนี่ยมันมี limit นิดนึงตรงที่ว่าถ้าเราสร้าง Banshee มาล็อตหนึ่งสมมติสร้างมา10ตัวก็ได้ แล้วเราก็ไปสร้างทหารจนมันเต็ม100ใช่ไหมพอเราเอา Banshee 10ตัวนั้นไปสิงเนี่ยสมมติว่าสิงตัวละ ที่มันใช้อาหาร 5 แล้วกันเราสิงแล้วก็จะกลายเป็น 50 ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น 140 ถูกไหมเพราะวันจาก 100 ลบ Banshee เหลือ 90 แล้วก็ได้อาหารของ unit ตัวใหม่มาอีก 50 กลายเป็น 140 ถูกไหมแต่มันจะตันอยู่แค่นั้น เพราะพอมันเป็น 140 ปุ๊บเนี่ย เราไม่สามารถสร้าง Banshee เพิ่มขึ้นได้แล้วเพราะมันจะบอกว่าทหารเต็มอาหารเต็มเนาะก็จะอดไป เปรียบเทียบกับวิธีอื่นๆเนี่ยมันอาจจะ เรียกว่าอะไร ขึ้นทะลุขึ้นไปได้ แต่มันมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีของ Banshee ก็คือ แทนที่จะต้องไปค่อยๆเก็บทีละตัวเหมือน Dark Ranger เนี่ย เรายก Banshee ไปหนึ่งกอง สมมติว่าเรามี Banshee 10ตัวสิงยักษ์ไป 5 ตัวสิงทหารมา 5 ตัวเงี้ยโอ้โห คุ้มแหละ หรือมันเร็วมากเป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่โอเคมันอาจจะไม่ได้ทะลุเกินขึ้นไปเหมือนง่ายเหมือนวิธีอื่นๆเนาะแต่เราเล่นเกมก็ต้องชนะถูกไหมไม่ใช่เล่นเพื่อให้มันทะลุ100อย่างเดียวเนาะเทียบกับ Paladin เทียบกับ Dark Ranger เทียบกับ Night Elf เนี่ย Banshee เร็วสุด แต่ว่าก็อาจจะมาไวไปไวนิดหนึ่ง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบ trick ตลกตลกสนุกสนุกแบบนี้ แล้วยังไม่ได้กด sub ก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยก็ผมหายไปนานเกือบเดือนเลยมีปัญหานิดหน่อยแล้วก็ ท้อใจเล็กน้อยเพราะว่าหลังจากจบ Age of Empires ไปก็คือวิวแห้งมากยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ